บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนขวามือ บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนขวามือ บอกกับเพื่อนทุกคน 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 บอกว่าน่ารักจัง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูป๊อปแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยที่ 20 นะคะ เรื่องที่ 1 เมื่อโลกร้อนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าโลกร้อนแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ภาวะโลกร้อนเกิดจากอะไรเด็กรู้ไหมคะ เกิดจากปริมาณแก๊สใช่ไหมคะ คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ หรือแก๊สเรือนกระจกเด็กๆเคยได้ยินไหมคะ แก๊สเรือนกระจก จะเพิ่มขึ้นนะคะไปยังชั้นบรรยากาศนะคะ ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกนะคะ รวมทั้งก๊าซอื่นๆนะคะที่มี ความร้อนนะคะไปยังบรรยากาศของโลกนะคะ แก๊สเหล่านี้จะรวมตัวกันจนกลายเป็นผ้าห่มผืนหนาๆที่ห่มโลกเราอยู่นะคะ จนทำให้โลกเรานั้นร้อนขึ้นเองนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันสิคะว่าเราจะช่วยโลกของเราได้ยังไงนะคะ ให้ไม่ให้เกิดการร้อนขึ้นนั่นเองค่ะนั่นคือการที่หนึ่งนะคะ เราต้องเวลาเราจะออกไปไหนนะคะ เราต้องหมั่นรู้ว่าเราถอดปลั๊กหรือยัง อย่างเช่นเด็กๆดูทีวีอยู่เด็กจะออกไปเล่นใช่ไหมคะ เด็กก็ต้องถอดปลั๊กทีวีออกก่อนใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเวลาเด็กๆจะออกไปไหนก็ต้องปิดไฟนะคะ เวลาเด็กออกไปผู้ปกครองเนี้ยไปใกล้ๆนะคะ ไปซื้อของซื้อขนม จากที่เด็กจะขับรถมอไซค์ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนเป็นจักรยานค่ะ ได้การออกกำลังกายไปในตัวด้วยใช่ไหมคะ แล้วอย่างสุดท้ายเลยเมื่อเราจะไปไหนต้องเช็คอะไรคะ น้ำนะคะ น้ำจะต้องเช็คให้เรียบร้อย ปิดน้ำให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษ คำแรกนะคะคำว่า wall wall W A L L W A L L wall แปลว่ากำแพงนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่า tall tall A T A L L tall แปลว่าสูงค่ะ อีกรอบนะคะ T A L L tall แปลว่าสูงค่ะคำต่อไปเลยค่ะคำต่อไปคำว่า ball ball B A L L ball แปลว่าลูกบอลนั่นเองค่ะคำต่อไปเลยค่ะคำต่อไปคำว่า bed bed B E L L bed แปลว่าระฆังค่ะ มาดูต่อไปเลยค่ะ จะเป็นชุดใบงานนะคะ ชุดใบงานชุดแรกนะคะ จะอยู่ในชุดเสริมทักษะเล่มที่2นะคะ เด็กๆหน้า 40 นะคะใบงานต่อไปเลยค่ะ จะเป็นชุดบันทึกร่องรอยนะคะ เล่มที่3นะคะ เด็กๆหน้า 41 ค่ะวันนี้คุณครูก็พาเด็กมาเรียนรู้เรื่องภาวะโลกร้อนกันคร่าวๆนะคะ ถ้ายังไงเด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมหมั่นปิดไฟปิดทีวีถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเด็กจะออกไปเล่น คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ